สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการค้าในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก ยี่สิบเจ็ด มกราคมรับชำระหนี้เป็นเงินสดจากบริษัท ซี พี เอ็กตร้า จำกัดมหาชน สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้และได้รับใบหักภาษีณที่จ่าย เข้าไปในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก ค่ะ เลือกระบบการขาย เลือกรับชำระหนี้งานบริการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี กดคำว่าเพิ่มค่ะ วันที่เอกสารวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เอกสารอ้างอิง เลือกรายการที่ค้างไว้คือบริษัท ซี พี เอ็กตร้า จำกัดมหาชนนะคะ ชื่อลูกค้าบริษัท ซี พี เอ็กตร้า จำกัดมหาชน เดือนที่ใช้ภาษี เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ คือค่าติดตั้งระบบ หนึ่ง ครั้ง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อัตราภาษีใช้อัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นมูลค่าภาษีหักหน้าที่จ่าย สามร้อย บาทค่ะ ยอดชำระ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทค่ะ ชำระเป็นเงินสด หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ กดจุดสามจุดค่ะ กดคำว่าพิมพ์ หน้านี้จะแสดงใบกำกับภาษีการรับชำระค่าบริการนะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ บันทึกเป็นไฟล์ พี ที เอฟ เพื่อส่งให้ลูกค้านะคะ ไฟล์ พี ที เอฟ ที่นำส่งให้ลูกค้านะคะ